ผมมงคลลีลาธรรมนะครับ หลักสูตรผู้นำนำการเปลี่ยนแปลง วันนี้มาถึงรุ่นที่ สิบสาม แล้ว ซึ่งความต่างในครั้งนี้เนี่ยจะมีอยู่ สาม ประการ ประการแรกเนี่ยมูลนิธิเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำมา สิบสอง รุ่นแล้ว แล้วก็ มีผู้ร่วมศึกษาจากหลักสูตรนี้ร่วม สองพัน คน ดังนั้นเนี่ยเครือข่ายเนี่ยแข็งแรงมาก รุ่นที่ สิบสาม เนี่ยก็จะเลือกลงไปในพื้นที่ ที่มีเจ้าภาพ แล้วก็ที่มีชุมชน เพื่อจะได้ดำเนินการขับเคลื่อนต่างๆ ในการแลกเปลี่ยนในการเรียนรู้สำคัญที่สุด อันที่สองเนี่ยจะมีวิทยากร ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญมีประสบการณ์ทั้งวิชาการแล้วก็ทั้งเป็นปราชญ์หรือผู้นำวิสาหกิจชุมชนเนี่ย มานำการแลกเปลี่ยนด้วย ก็หวังอย่างยิ่งว่ากระบวนการของหลักสูตรนี้จะเพิ่มกระบวนการเรียนรู้ให้แหลมคมขึ้น เป็นปัจจัยในความสำเร็จเหมือนกับเป็นหลักสูตรสำคัญของในต่างประเทศทีเดียว สิ่งสำคัญที่สามเนี่ยผมคิดว่าจะได้การสร้างที่เรียกว่าตัวจำลองความรู้ที่ไปถ่ายทอด ในแง่ที่จะเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพในชุมชนหรือในวิสาหกิจต่างๆได้ด้วย แล้วเราก็เน้นที่จะทำให้ชุมชนมีรายได้จากสิ่งที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่วันนี้เราพูดถึง หรือเกษตรในเชิงที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม หรือเป็นสิ่งที่เรียกว่าชีวภาค นะฮะหรือเศรษฐกิจใหม่ ที่เป็นอินทรีย์สีเขียว หรือเอาสิ่งต่างๆที่มีอยู่แล้วในชุมชนนั้นกลับมาใช้ใหม่ได้ ผมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก หลายคนที่มีความต้องการในการสร้างการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะ การสร้างการขับเคลื่อนที่จะเพิ่มการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชนชาวบ้านในเศรษฐกิจท้องถิ่นเนี่ย หลายคนที่ได้ลงไปทำงานแล้ว หรือที่ได้เกี่ยวข้อง หรืออยากจะมีโครงการในลักษณะนี้ ผมคิดว่าหลักสูตรนี้เหมาะสำหรับการรวมกันในการมาทำเชิญชวนผู้นำทั้งหลายผู้ที่เกี่ยวข้องผู้บริหารทั้งภาครัฐภาคเอกชน และก็ภาคประชาสังคม รวมทั้ง ท้องถิ่นต่างๆ ก็มาร่วมแลกเปลี่ยนกันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการพัฒนาหลักสูตร ผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็งมั่นคงได้ด้วยในอนาคตครับ